โยโอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม BOBBYRICCH แล้วก็มาอยู่กันในเกมนะครับผม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาเอาตัวรอดจาก Area ห้าสิบเอ็ดนะครับผมพื้นที่ของมนุษย์ต่างดาวนะครับพื้นที่ของเอเลี่ยนนะก็คือประวัติย่อๆนะครับเราก็ได้เข้ามาในพื้นที่ของ Area ห้าสิบเอ็ดนะครับเพื่อจะมาแบบพิสูจน์ไงว่ามีเอเลี่ยนจริงหรือเปล่าครับผมพอเราเข้ามานะครับผมก็เจอเอเลี่ยนเต็มไปหมดเราก็เลยต้องหาทางหนีนะครับผมโอเคประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ตามนั้นแล้วคือเราจะเข้ามาทำไมก่อนเข้ามา เข้ามาปุ๊บแล้วเราก็ต้องไปหาทางหนีครับผมไม่เข้าได้ไหมเนี่ยโอเคไม่ได้มาถึงขนาดนี้เราก็ต้องเข้าแล้วครับโอเคครับผมเหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะครับก็อย่าลืม subscribe โอเคครับผมไปกันเลยเริ่มเลยครับผม Area ห้าสิบเอ็ดมาเดี๋ยวหลบรถก่อนครับผมรถขับกันมั่วไปหมดโอเคมาครับผมอุ้ยโอ้โหทำไมเดินไม่ได้นี่ครับผมมา checkpoint ก่อนอันนี้เป็นลูกฟางอะไรก็ไม่รู้ครับผมหลบมานี่ครับผมลูกพลังขึ้นเต่ามาไหนเอเลี่ยนยังไม่เห็นเอเลี่ยนเลยเจอแต่แบบคาวบอยมาเพื่อนมีอะไรบอกมาปีนขึ้นไปบนเสาไฟอีกด้านหนึ่งเพื่อหรือซื้อพรมข้ามไปซื้อพรมอ่ะไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ตังค์ไม่มีครับผมโอเคเราเข้าเรามาเสาไฟดีกว่าครับผมเสาไฟฟ้าแรงสูงเลยนะโอเคแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอุ๊ยนี่ไงไม่ได้ยากครับผมแต่ก็ลงน้ำไปก่อนหนึ่งแล้วทำไมไม่ว่ายน้ำวะคือน้ำก็ตื้นนะครับดูดิน้ำโคตรตื้นอะว่ายน้ำไม่เป็นครับผมไอตัวนี้หรือว่าน้ำมันเต็มไปด้วยกระแสไฟวะก็ไม่แน่ครับผมก็ไม่แน่ไม่รู้โอเคโดดไปโอเคโดดมาตรงนี้ดีกว่าครับผมน่าจะชัวร์กว่าโอเคโดดมาตรงนี้อุ๊ยไม่โดนไม่โดนนึกว่าจะโดนครับผมมันชัวร์อะไรเห็นปะมันชัวร์อุ้ยโอ้โหเอ้ยจะถึงอยู่แล้วอ่ะทำกันได้ลงทำกันได้ลงคอหอยครับผมโอเคมามามาผมเกิดการเรียนรู้มากขึ้นอุ๊ยอะไรขึ้นมาก็ลงเลยครับผม <laughs> แล้วบอกเกิดการเรียนรู้มาครับผมผมเกิดการเรียนรู้มากขึ้นอย่างที่ผมบอกไปรอบสามไม่มีผลจะไปให้มันพลาดแค่สองรอบมันก็เกินจะพอครับผมเกินจะพอเพียงเมื่อกี้เรามาตกตรงเนี้ยโคตรทุเรศครับผมโคตรทุเรศเปรตผีโอเคมาต่อครับผมภารกิจอะไรต่อขโมยบัตรเข้าถึงเพื่อเปิดประตูและมุ่งหน้าเข้าทางเข้าทางเข้าเพื่อพบจรวดอะไรสักอย่างอ่านไม่ทันวะไหนบัตรไหนโอเคได้มาแล้วครับผมคีย์การ์ดนี่ครับผมและยามก็หลับครับผมโอ้โหยามดีเด่นยามดีเด่นจริงๆครับผม <laughs> เขาให้มาทำงานมันมาหลับเฮ้ยตรงนี้มีน้ำพิษน้ำพิษเรากระโดดหลบดิครับมันจะไปยากอะไรมันจะไปยากอะไรมันจะไปยากตรงไหนใช่เปล่าครับเห็นปะโอเคมาต่อครับผมอุ้ยกล้องวงจรปิด วงจรปิดเพื่อ อุ้ย นี่ครับผม ยามตื่นหรือเปล่า ก็ไม่ต้องกลัวนะครับกล้องวงจรปิดเพราะว่ายามหลับอยู่เมื่อกี้ <laughs> ดูเหมือนว่าเราจะได้เปิดระบบรักษาความปลอดภัย ยามจะจับเราจากด้านหลังวิ่งเข้าในบ้าน อะไรสักอย่างครับผม มันมันมาเร็วด้วยซับนะอ่านไม่ทัน โอเค ไปหลบครับผม ไม่เห็นสักยามไอยามเมื่อกี้มันก็หลับอยู่นะ โอเค ที่นี่ก็คือสบายนิดนึงครับผม ยามหลับอยู่ อุ๊ย นี่ครับผมเอเลี่ยนเจอเอเลี่ยนสองตัวครับผม เอเลี่ยนเขียวกับเอเลี่ยนฟ้า ด้านบนขึ้นไปได้ปะ อยากไปเก็บเหรียญอะ โอเคไม่เอาก็ได้ โอเคอย่าไปโลภครับผมอย่าไปโลภอุ๊ย ไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวรอดูก่อนมันเล่นไงวะ เข้าใจแล้วเพื่อนเอ๋ย ต้องมาแอบตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเรามันมาก่อนแล้วกัน เราไปช้าแต่ชัวร์ดีกว่าเชื่อผม นี่ครับผม ช้าแต่ชัวร์ไปครับผมวิ่งยาววิ่งยาว มาอุ๊ยโอ้โหเกือบโดน รวบรวมกุญแจ เพื่อเปิดช่องระบายอากาศอะไรสักอย่างกุญแจไหนวะ น่าจะตรงนู้นครับผม เดี๋ยวข้ามอันนี้ไปให้ได้ก่อน อันนี้มันก็ไม่ได้ยากเห็นปะ หากุญแจครับผมไหนในนี้อ่ะ โดดไปครับผมเก็บมา โอเคเอานี่ไงเอาไม่ใช่ กุญแจไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ในตู้นี่เปล่าครับผมกดเปิดได้ปะ กดเปิดไม่ได้ครับผมทำอะไรไม่ได้เลย เราไปรวบรวมตรงไหนวะ น่าจะต้องด้านบนนี้ครับผมผมดูละ มีทางเดียวครับผม ทางที่ดีคือทางเดียว โอเคนี่ไงแล้วเออแล้วใครเอามาตั้งไว้ด้านบน ว้า ด้านล่างมีไม่ตั้งครับผมต้องให้ผมปีนขึ้นมา จัดไป กุญแจเขียวมันเสียวอยู่นี่ผมช่องระบายอากาศแล้วก็ลงมาโอ้โห แล้วก็ไงต่อ ตรงนี้ครับผมช่องแคบช่องเล็ก ทางเลี้ยวรถคดเคี้ยวอีกแล้วแต่มันก็ไม่ได้ยากครับผมอันนี้ก็เป็นด่านที่ ง่ายที่สุดแล้วนะผมว่า แค่เราต้อง มีสตินิดนึงครับผม โอเคมีเอลงเอเลี่ยนด้วยครับผมอันนี้มือเอเลี่ยนหรือเปล่า โอเค เป็นเอเลี่ยนผักครับผม มา ผมไม่ชอบกินผักไง ผ่านดีกว่า มาด่านนี้ครับผมแค่ต้องใจเย็นๆนะครับผมถ้าใจร้อนเนี่ยมันจะตกได้ถ้าใจเย็นๆเนี่ยมันก็แบบโคตรง่ายดูดิดูดิดูดิ มาต่อครับผม checkpoint ต่อ อันนี้มีอะไรไม่รู้ครับผมเป็นสีแดงๆน้ำเมือกเอเลี่ยนหรือเปล่าครับผม น้ำลายเอเลี่ยน โอเค เอลงเอเลี่ยนผมไม่สนครับผม ผมกระโดดผมก้าวข้ามอุ๊ยกับโดนครับผมเมื่อกี้ มาเอาดีๆ โอเค ด่านเหมือนจะยากนะครับผมแต่ว่าทำไมผมเล่นชิลจัด เล่นชิลเหมือนนอนเล่นเลยอะ โอเค ไปข้ามไปครับผม เหมือนจะยากนะครับดูดิ แต่คือผมชิลมาก หรือว่าผมมันเก่งเกินมนุษย์ไปแล้วครับผม เอเลี่ยนก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้แล้ว แบบนี้หรือเปล่า โอเค น่าจะเป็นแบบนั้นครับผม ไปครับผม โดดข้ามไปดูดิ ชิลครับผม ไม่มีคำว่าพลาด พลาดคืออะไร โอเค มาครับผม โอ้โห ง่ายง่ายโคตรง่ายครับผม มาต่อครับผม checkpoint กันต่อ นี่ครับผม น้ำเมือกเอเลี่ยน อาจจะเป็นน้ำมูกก็ได้นะครับผม เอเลี่ยนมาสั่งน้ำมูกไว้ <laughs> เอเลี่ยนนี่ก็สกปรกใช่ย่อยนะเนี่ย โอเคครับผม checkpoint กันต่อ แล้วไอ้ตรงนี้ครับผม ผมเข้าใจ ผมเข้าใจ โอเค ผมเข้าใจครับผม ก็ต้องมาแบบนี้ แล้วเราก็ต้องวิ่งไปตามนี้ครับผม อุ๊ย อุ๊ย ไอ้เชี่ยเอ้ย ไม่รู้ว่ามันจะกลับ โห ฝืนต่อไปและคุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ต้องฝืนหรอกเพื่อน ผม อุ๊ย อย่าฝืน อย่าฝืน โอเค อย่าไปฝืนเลย มา มาต่อครับผม กระโดดนะข้ามน้ำลายเอเลี่ยน จัดไป อุ๊ย เชี่ยเอ้ย พูดว่าง่ายไม่ได้เลยครับผม เหมือนมันรู้ครับผม แต่ข้อผิดพลาดแล้วจะเป็นโอกาสในการเรียนรู้อะไรสักอย่าง อ่านไม่ทันอีกแล้วครับผม ซับมันไวครับผม มันไวหรือกูอ่านช้าก็ไม่รู้ละ <laughs> โอเค ไป มา นี่ครับผม มาต่อ มาต่อ ช่องระบายอากาศอีกแล้ว เขาวงกตหรือเปล่า โอเค นู่นครับผม มีลูกศรบอกทางอยู่ แบบนี้แหละถึงจะดีครับผม ไม่ต้องให้ผมเดา อ่า หาลูกศรไม่เจอละ เอาเจอ เจอ เจออยู่ เจออยู่ โห สายตาดุจยัง สายตาผมดุจดังเหยี่ยวครับผม ไม่มีพลาด เฮ้ย ทางมืดครับผม มา เข้ามาในห้องมืด อุ๊ย มาแล้วครับผม เนี่ยเราออกมาจากท่อนี้นะครับเมื่อกี้ แล้วก็ตรงนี้ครับผม เราก็ต้องกระโดดข้ามใช่ปะ น่าจะใช่ครับผม น่าจะใช่ เอาไม่ต้องกระโดดก็ได้นะครับผม โอเค ไปไหนต่อ เฮ้ย เอเลี่ยน เอเลี่ยนมาครับผม เราต้องวิ่งหลบ วิ่งหลบ เอ้ย มันข้ามน้ำพิษมาได้ด้วย โอ้โห เอเลี่ยนตัวนี้ครับผม น้ำลายมันเองหรือเปล่า หรือว่าเยี่ยวมัน อุ้ย เพื่อนเดินวิ่งดิ โอ้โห ไปหยุดครับผม กดวิ่งไม่วิ่ง เอเลี่ยนแม่งเยี่ยวเต็มพื้นเลยครับผม โอเค จัดไป มาต่อ มาต่อ โห เกือบ เอ้ย มันไล่เราไม่ได้ครับผม มันตอมใจตายเลย โห มันบอกไอ้มนุษย์ตัวนี้มันร้ายกาจยิ่งนัก ไปกันต่อ โอเค ผมมันไม่ธรรมดา อุ๊ย มีคนบอกทางครับผม จัดไปเพื่อน ว่ามา นี่ครับผม เราอยู่ในห้องอะไรวะเนี่ย Spaceport ครับผม คลิกอะไรสักอย่าง คือซับมันเร็วมากอะ แล้วซับมันสั่นๆด้วย อ่านไม่ทันครับ ขออภัยแล้วกัน โอเค กระโดดข้ามไปต่อครับผม เลเซอร์ตรงนี้ เลเซอร์ตามพื้นนะครับผม มา เรามาเก็บอะไรกันตรงนี้ เก็บอันนี้ปะ เก็บไอ้สีแดงครับผม เฮ้ย ไม่ใช่หรอ ทางไหน ทางไหน เฮ้ย ไม่ได้อะเพื่อน อ๋อ งงว่ะ นี่เปล่า โอเค ใช่ด้วย โอ้โห ผมมันฉลาดเกินคนว่ะ โอ้ โอเคครับผม เราต้องไปตรงนู้นต่อ มาครับ กระโดดข้ามเลเซอร์กันต่อ อีกหนึ่งขั้น โอ้โห ผมมันโคตรฉลาดเกินคน โอเค ตรงนี้น้ำพิษอีกแล้วครับผม น้ำแบบพิษกำกำมันตรังสีครับผม มันรั่วไหล โอเค คือมันเป็นน้ำพิษจากเยี่ยวของเอเลี่ยนไง เอเลี่ยนเยี่ยวครับผม แล้วมันก็แบบรั่วมา ไม่ใช่รั่วละ กูเนี่ยรั่วละ <laughs> นี่ครับผม อย่าปล่อยให้มิสเตอร์เอเลี่ยนได้รับสิ่งที่สูงสุดจากคุณ อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ เฮ้ย เราผ่านแล้วอ่ะ โอเค เมื่อกี้ผมตายนะ โอเค มาต่อครับผม ไม่มีอะไรยาก ถ้าเราแบบ ถ้าเรามีใจครับผม มา ถ้าเราลุย จัดไป เราก็แค่ลุยครับผม ลุยแล้วเราก็เผชิญหน้า อุ๊ย ไอเชี่ย เอ้ย กดกระโดดไม่ติดว่ะ ทำไมวะ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะพลาดนะครับ อย่ายอมแพ้แล้วสักอย่าง คือเวลาผมพูดว่าง่ายทีไรเนี่ย ทำไมมันต้องตกวะ แต่เวลาผมเล่นแบบว่าแบบไม่พูดว่าง่ายอ่ะ คือมันก็ผ่านชิวนะ โอเค หรือว่ามันได้ยินที่เราพูดวะ มันบอกไอ้ตัวนี้หยามกูเกินไป นี่มันด่านเอเลี่ยนนะเว้ย ง่ายเงยอะไร โอเค ไม่ง่ายก็ได้ ไม่ง่ายก็ได้ ยากก็ได้ ยากอยู่ มันก็ยากอยู่ มา โอเค เออ ผมงงนะ สังเกตดูหลายรอบแล้ว เวลาผมพูดว่าง่ายเนี่ย จะตกทุกทีครับผม ไอเทมจะช่วยคุณ ขายของกูอีกละ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ เฮ้ย จรวดครับผม จรวดนาซาหรือเปล่า ปล่อยจรวดไปก่อนครับผม โอเค เดี๋ยวก่อน อะไรสักอย่าง จรวดนี้กำลังเดินทางไปดวงจันทร์ โอ้ไม่ จรวดกำลังเดินทางไปดวงจันทร์ โอเค อะไรสักอย่าง เอา แล้วเรามาดวงจันทร์เลยเนี่ย โอ้โห เร็วจัด ถึงดวงจันทร์แล้วครับ แป๊บเดียว โอเค เนี่ยผม เราชนอะไรสักอย่าง เราตกลงบนดวงจันทร์รวดเร็วปีนกำแพง คือซับมึงเร็วไปไหนอ่ะเพื่อน โอเค อ่านไม่ทันว่ะ กำแพงไหน อุ๊ย โอ้โห เนี่ยผม แบบดวงจันทร์มันไร้แรงโน้มถ่วงอะนะ ดูดิ โอ้โห กระโดดขึ้น มา โห ดวงจันทร์ไร้แรงโน้มถ่วงครับผม จัดไป แป๊บเดียวเรามาอยู่บนดวงจันทร์ละ ไปไหนต่อ นี่นี่นี่เจอครับผม เจอนี่ ไอ เอ็ม ร้อยห้าสิบ เอ็ม ร้อยห้าสิบ กินปุ๊บแล้วจะเป็น The Flash ครับผม โอเค นี่ครับผม เทคไป อุ๊ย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  โอ้โห เราต้องวิ่งไปนู่นใช่ปะ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอทำใจก่อน มันเร็วไป โอเค อยู่บนดวงจันทร์ครับผม บนดวงจันทร์ เอ้ย โอเค ได้อยู่ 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 เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันว่ะ จัดไปเพื่อน โอเค ได้อยู่ เร็วจัดครับผม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ชื่นชอบ โอเค ขึ้นไปครับผมกำแพง อย่าตกนะเว้ย อย่าตกนะเว้ย เอ้ย บอกอย่าตก อย่าตกครับผม ไปทีละนิดดิ มันก็เร็วไปอะเพื่อน ดูดิอีกหลายขั้นนะน่ะ อุ๊ย โอเค ได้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  โอเค นี่ครับผม ไอ้สีแดงๆ ขอไม่เก็บแล้วกันนะ คือผมเน้นผ่านครับผม เน้นผ่านฉลุย เน้นผ่านฉลุยแบบไม่คุยเยอะ โอเค ตรงนี้ต้องกระโดดครับผม ต้องวิ่งมาด้วยความเร็ว อุ๊ย ไอ้ชาติชั่ว โอเค ได้อยู่ นึกว่าจะตก คือมันล่วงไปเลยเมื่อกี้ไม่ทันได้กระโดดครับผม นี่ อันนี้กระโดดมา เกือบตกครับผม ถ้าตกนี่ซวยเลยนะ โอเค เฮ้ย ยังยังยังอีกขั้นหนึ่งครับผม นี่ checkpoint checkpoint อันใหญ่ซะด้วย โอเค อันนี้เรายังกระโดดสูงอยู่ปะ น่าจะกระโดดสูงอยู่ครับผม โอเค เราอยู่บนดวงจันทร์อะนะ ไปครับผม ตรงนี้เป็นท่ออะไรไม่รู้ครับผม กระโดดเหยียบท่อไป มา โหดูดิ แรงโน้มถ่วงแบบหายไปเลยครับผม ดูดิ นี่ครับผม แล้วกระโดดโคตรสูง น่าไปเที่ยวเล่นนะดวงจันทร์ <laughs> กูพูดเหมือนไปปากซอยอะ พูดเหมือนมันไปง่ายอะ คือแบบสมมุติคิดดูดิ ถ้าไปดวงจันทร์แล้วคือแบบมันไร้แรงโน้มถ่วงแบบนี้จริงๆอะ น่าสนุกนะ ไปกระโดดครับผม ไอ้เหี้ยกระโดดไปกระโดดมาไอ้เหี้ยลงคอหักตาย เออ อย่าไปดีกว่างั้น เออ อยู่บนโลกนี่แหละ โอเคครับผมไปกันต่อ มา อุ๊ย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 ทำไร มา แต่มันวิ่งช้า เอ้ย ก็วิ่งเร็วอยู่นะ ดูดิ ซอยยิกยิกครับผม โอเค ไปไหนต่อเพื่อน บอกผมมาได้ทุกที่ ทุกที่ทุกเวลา โอเค นี่ครับผม แล้วไปติดจรวดมาเมื่อกี้ครับผม อยู่บนโลกดีๆ โอเค ไอ้สีแดงผมเก็บได้ก็เก็บนะครับผม ถ้าแบบอันไหนเก็บไม่ได้มันยากเกินก็ไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ ไม่ได้สำคัญ โอเค จะไปนู่นนู่นนู่น ฐานทัพลับครับผม อันนั้นฐานทัพนาซาหรือเปล่า โอเค อันนี้คืออะไร อ๋อไม่มีอะไรครับผม มาตั้งโชว์เฉยๆ นาซาไม่ซาไม่รู้ครับผม กระโดดไปก่อนแล้วกัน มา ดูดิ คือมัน มัน มันลอยสูงอะ มาต่อครับผม มันลอยสูงโคตรน่าเล่น โคตรน่าเล่น โคตรชอบครับผม ไอ้แบบนี้ โอเค มา ผมโคตรชอบเลยด่านแบบนี้ ไอ้ด่านที่มันแรงแรงโน้มถ่วงเนี่ย ด่านดวงจันทร์ครับผม ไปดิ โอเค วิ่งก็ได้ วิ่งก็ได้ อย่าไปโดดเยอะครับผม เดี๋ยวมันร่วง เดี๋ยวจะเป็นมะม่วง โอเค มาต่อครับผม เข้าไปในฐานทัพกัน มา เข้ามาแล้วครับผมในฐานทัพแล้วเราต้องทำไงอุ้ยโอ้โหเป็นมุมมองนี้ละ มุมมองด้านข้างครับผม โอเค มุมมองด้านข้างเราก็เล่นมาอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห แล้วคือล่วงได้ไงครับผมคุณเข้าใกล้การหลบหนีเรียห้าสิบเอ็ด ได้เพื่อน มันเป็นมุมมองด้านข้างอ่ะแล้วเราล่วงได้ไง เออนี่นี่ ผมก็งง โอเคผมก็งงคุณก็งงอะดิ โอเค คือไม่ชอบเลยมุมมองด้านข้างเนี่ย มันดูยากเอ้ยโอ้โหดูมันเหลี่ยมดูความเหลี่ยมครับผม โอเคแต่ละข้อผิดพลาดเป็นโอกาสที่จะเรียนรู้ถูกต้องเพื่อน เพื่อนพูดถูก โอเค มามารีบวิ่งรีบวิ่งครับผมทันเปล่าทันอยู่ เดี๋ยวรอมันลงก่อนนะผมอันนี้ โอเคลงมา มา นี่ครับผมทุกข้อผิดพลาดคือการเรียนรู้ โอเคผมรู้ดีข้อนี้ วิ่งยาวครับผม ไปต่อครับผมเข้าหลุมมืดไป โอเค มุมมองด้านข้างผมไม่ค่อยชอบนะเออมันต้องมุมมองนี้ครับผม มุมมองของ ของระดับเทพอุ๊ยอันนี้ต้องหลบตรงไหนวะ อ๋อตรงนั้นมีอยู่ทันปะวะ โอเคน่าจะทันครับผม เรามันนักวิ่งโอเคเจออีกหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้นต่อครับผมไปทีละขั้น เรากินข้าวทีละคำครับผมอุ้ยทัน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 เชื่อผมต้องเชื่อมั่นต้องเชื่อมั่นโอ้โห ไอ้เชื่อไม่ทันหรอวะ โอ้พยายามต่อไปคุณกำลังทำดีผมรู้ผมรู้ ผมรู้ผมดีเสมอ โอเคมามามา ทุกข้อผิดพลาดคือการเรียนรู้เพื่อนผมเข้าใจ ไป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 รีบวิ่งครับผมผมเข้าใจแล้วต้องรอมันกลับดีกว่า ทันเปล่าอันนี้ไม่ทันนะครับผม <laughs> อย่าไปเสี่ยงอย่าไปเสี่ยงเดี๋ยวเราต้องรอมันกลับแล้วเราวิ่งไปพร้อมมันนะครับชัวร์สุด โอเค ชัวร์สุด มา ชัวร์ก่อนแชร์ครับผม จะไป มาเก็บสีแดงอีกหนึ่งครับผมไอ้สีแดงนี่เยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เราวิ่งทันอยู่นะตรงนี้มันไปไกลครับผมนี่นี่เห็นปะ โอ้โห ความฉลาดผมก็มีอยู่เต็มเปี่ยม จะไปเข้ามา นี่ครับผมหลบอันนี้รอมันกลับ มา มันก็ง่ายครับผมมันก็ง่ายแค่นั้น มาต่อครับผม อันนี้ดาวอังคารนะครับเนี่ย ใช่ปะ โอเคไปกันต่อดีกว่า มา checkpoint ครับผมอะไรวะเนี่ยให้ตายสิทางตันเราถูกขังในคุกอวกาศ สองวันหลังจากนั้น โอเคเปิดมาด็อกเตอร์แมทอ่ะเนี่ยเฮ้ยฉันจะพาคุณออกมาได้เลยเพื่อน โอเคเกิดอะไรขึ้น Mister Alien ครับผมอะไรสักอย่างเร็วๆรีบแปลดิ Mister Alien เจ้าของพื้นที่บ้านไปแล้วและกำลังกินคนงานของออกไปจากที่นี่กัน อะไรสักอย่าง โอเค มึงทำซับก็มึงทำให้มันแบบ อ่านออกหน่อยดิอ่านให้มัน เฮ้ย ไม่รู้มันจะรีบไปไหนอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่ทันครับผม โหดูดิโดนย่างครับผม ขอให้โชคดีในครั้งต่อไป โอเคโดนย่างสดครับผมเมื่อกี้ กระโดดปะ อ่าไปตรงไหนต่อวะ เดี๋ยวนะ หาทางไม่เจอวะ นี่ปะกระโดดหลบครับผมโอเค ต้องไปตรงนู้นครับผม ผมเข้าใจหมด นี่ไงมีบันไดอยู่ครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าตกอย่าตก มาด้านล่างนี่เต็มไปด้วยเลเซอร์นะครับผม อุ้ย อะไรเนี่ยทำไมโดดขึ้นไม่ได้วะอ๋อต้องลงอ่ะ โอเคลงก็ได้ครับผม แล้วก็ตรงนี้มันมีน้ำพิษเอ้ยอะไรอ่ะ ผมกระโดดลงมาแล้วนะ อย่ายอมแพ้คุณเกือบจะถึงแล้วไม่ได้จะยอม ไม่เคยยอมอยู่แล้ว เอ่อ อะไรวะ กระโดด โอเคก็นี่ไงก็กระโดดมาแล้วครับผมตรงนู้นครับผมทางไหนกันแน่เนี่ย มันชี้ให้สองทางครับผมไปทางหน้าดีกว่า อุ๊ยทำไมโดนอีกแล้ววะ คือผมหลบมาแล้วนะ ไม่ต้องห่วงมันเกิดขึ้นกับทุกคน ผมรู้เพื่อนผมเข้าใจดี ผมเข้าใจทุกสิ่ง มาเอ้ยมันโดนอะไรโดนอะไร โดนนะครับ อย่ายอมแพ้กูบอกว่ากูไม่ได้จะยอม โดนเหรอวะเมื่อกี้ งงว่ะ โอเคผมลงมาตรงนี้แล้วกัน อ่า ฟึบโอเคนี่นะ ฟึบโอเคนี่นะ ผมงงว่าเมื่อกี้ผมโดนอะไร ฟึบนี่นะ และด่านมันง่ายอ่ะกูตายอะไรสองรอบวะเมื่อกี้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆเนี่ยดูดิ อ๋อหรือว่าเรากระโดดไปชนด้านบนนู่นวะ ก็ไม่แน่เหมือนกัน เออแล้วกูตายอะไรสองรอบเมื่อกี้กูงงวะ โอเคเปิดสวิตช์ สวิตช์เขียวครับผมอันนี้มีอะไร กวนอีกเปล่าโอเคไม่มีอะไรกวนใจนะครับอุ้ยเกือบเกือบอ้องโอ้โห มันเหลี่ยมได้ทุกเวลาครับผม กระโดดต่อไป เออได้ได้ได้ โอ้ ไอตัวแบบนี้มันเหลี่ยมทุกเวลาจะไปรีบวิ่งรีบวิ่งเดี๋ยวเราต้องกระโดดตรงนี้ให้ไวกระโดดโอเค โอ้โหเหลี่ยมครับผม ผมว่าอยู่แล้ว มาครับผม press side กดปุ่มด้านข้างเพื่อเปิดใช้งาน teleporter โอเคได้ตรงไหนด้านข้างไหนวะ ด้านข้างนู่นเหรอ แล้วปุ่มอะไรมันชอบไปตั้งไกลๆตลอดเลยฮะ โอเคตรงนี้ครับผมกระโดดมาที่สีเหลืองเอ้ยไม่ใช่สีเหลือง สีฟ้าแล้วก็สีเขียว แล้วก็สีเทาแล้วก็มากดสวิตช์ครับผม มาสวิตช์มีสองอันด้วยนะ ขยันทำครับผมอุ้ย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 โอ้โหเพื่อน อะไรครับ จะตกก็จกง่ายครับผมโปรดจำไว้ว่าเออเลิกพูดเลิกพูด กูจะทำให้สำเร็จเดี๋ยวนี้แหละมาไอ้ตรงนี้ไม่ง่ายครับผมมีเลเซอร์ด้วย โอเค เลเซอร์สีฟ้ากระโดดหลบครับผมตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องกระโดดใช่ปะ ใช่อยู่ ใช่อยู่ โอเค ชู่ใหญ่ มาครับผม teleport กลับโลกดีกว่า ดาวอังคารคงไม่เหมาะกับเราครับผม ดวงจันทร์หรือดาวอังคารก็ไม่รู้ นี่ครับผม teleport ไปแล้ว ปุ๊บ อันนี้กลับมาอยู่ที่โลกแล้วใช่ปะโหด่านนี้ก็นานเหมือนกันนะเนี่ย โอเค checkpoint ต่อครับผม อันนี้เจอเอเลี่ยน เอเลี่ยน เอเลี่ยนไม่กลัวครับผม กลัวตก โอเค อุ๊ย โอ้โห โดนเอเลี่ยนกินครับผม เข้าไปในท้อง แล้วคืออยู่ๆโดนเอเลี่ยนกินเฉยเลยอะโห ซวยจัด มา นี่ครับผม อุ้ย อยู่ในปากเอเลี่ยนครับผม เข้าไปในลำไส้มัน นี่ครับผม เราอยู่ด้านในมิสเตอร์เอเลี่ยนนะครับผม แต่สิ่งที่เขาตกลงมายังโลกแล้วอะไรสักอย่าง คือมึงทำซับแบบนี้มึงไม่ต้องทำก็ได้นะ อ่านไม่ทันจริงครับผม อุ๊ย โดนอะไรอีกแล้วเนี่ย มาครับผม คือปากมันก็เหม็นใช่ย่อยครับผม เอเลี่ยนตัวนี้ ดูดิ ผมโดนอะไรครับเมื่อกี้ ผมไม่เข้าใจคุณจริงๆ ฟึบ โดนอะไร โอเค มันนานแล้วนะเพื่อน โอเค กะจะมาเล่นแบบให้มันรวดเร็วไง มามามา เมื่อกี้ผมโดนอะไรครับ โดนอะไร กูโดนตรงไหน <laughs> คุณคือซุปเปอร์สตาร์ ใช่เพื่อน มึงก็พูดถูกอยู่ กูนี่แหละซุปเปอร์สตาร์ จะไป คือผมโดน โดนอะไรวะ โอเค แล้วคือผ่านเฉยเมื่อกี้เหมือนความรู้สึกมันโดนด้วยนะ แต่ตอนรู้สึกผ่านนี่คือมันโดน เฮ้ย เอาใจมันยากครับผม ไอเด็กพวกนี้ อุ้ย โอ้โห ไอเด็กเอเลี่ยน ไอเด็กเอเลี่ยนพวกนี้เอาใจมันยากจริง แล้วผมตายสามรอบแล้วไง ไอ้ด่านบ้าๆบอๆแบบนี้ครับผม ดูดิ ผมโดนอะไรวะ <laughs> ผมโดนอะไร ความล้มเหลวเป็นเพียงขั้นตอน เออ ได้ใช่เพื่อน มึงพูดอะไรก็ถูกหมดแหละ เนี่ยโดนอะไรก็ไม่รู้ ใกล้จะจบแล้ว เออ ให้มันจบเถอะ กูมันติดด่านส้นตีนเนี่ย มันนานเกินไป มันนานเกิน เออ โดนอะไรวะ คือผมไม่เข้าใจว่า ผมงงว่าผมโดนอะไร คือผมกระโดดผ่านมาแล้วนะ โอเค นี่นะ นี่นะ ดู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  ดูนะ ผมจะโดนอะไร เนี่ย ผมโดนอะไร คือผมโดนอะไรวะ โอ้ ชาติชั่ว หรือว่าต้องมาทางนี้วะ โอเค อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับเพื่อน โอเค ต้องมาทางนั้นครับผม ผมก็งงอยู่ อย่าตายนะเว้ย มาถึงสามขั้นละ โอเค แล้วพอจะง่ายคือมัน มันก็ง่ายนะ เอ้า ไอสัตว์พูดง่ายไม่ได้ครับผม มันดักฟังเราอยู่ ไอสัตว์เผลอๆมันแอบอยู่ข้างบ้านผมตอนนี้เนี่ย พอผมพูดคำว่าง่ายปุ๊บมันจัดให้ผมเลย อ่าดูดิ มาขออีกทีนึงขออีกทีนึงถ้าไม่ได้เดี๋ยวต้อง skip ละ หมายถึงว่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ผ่านแล้วก็ตัดไปตอนผ่านแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินครับผม ด่านแบบเนี้ย ด่านไร้น้ำยาครับผม โอเค จัดไป ให้พวกไร้น้ำยาพวกนี้ โอเคแล้วผมมาตายอันสุดท้ายใช่ปะเมื่อกี้ เฮ้ยทำกันได้ลงครับผมโอเคแล้วมันโคตรจะง่ายครับผมผมตายไปกี่รอบไม่รู้โอเครีบๆออกแล้วกัน มาอย่าไปร้อนอย่าไปร้อนครับผม ตอนนี้อากาศหนาวอยู่คือบ้านผมฝนตกนะตอนเนี้ย อันนี้แบบหมายถึงในชีวิตจริงอะนะ <laughs> แล้วมันมีชีวิตไม่จริงด้วยเหรอ โอเคอุ๊ยโอเค checkpoint ครับผมไปกันต่อ อากาศมันหนาว เราก็แค่ต้องก้าวข้ามกระโดด กระโดดโอเค มาต่อครับผมมาต่อดูดิไอเนี้ยผมว่าง่ายกว่าด่านเมื่อกี้อ่ะ ดูดิผมพูดคำว่าง่ายปุ๊บมันตาย <laughs> เดี๋ยวผมไปเดินหาดูดิเผื่อไอตัวทำเกมแม่งมาแอบอยู่ข้างบ้านผม มัน <laughs> มันรอฟังผมพูดคำว่าง่ายแน่เลย มันบอกกูทำด่านมายากๆมึงพูดคำว่าง่ายได้เลย งั้นมึงตกไป โอเค กระโดดมา มาโคตรยากครับผมโคตรยากอ่าดูดิ ยากเกิน ยากเกินไป ดูดิโอ้ใครจะเล่นผ่านวันนี้อ่ะ มา <coughs> โคตรง่ายครับผม มาไม่มีอะไรยาก เกมแบบนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรต่อเนี่ย โอเคมากระดูกครับผมอันนี้เข้ามาถึงส่วนไหนของเอเลี่ยนแล้วเนี่ย กระดูกหรือเปล่าอุ้ยเราต้องไปไงวะ โห กระโดดขึ้นอ๋อโอเคก็ไม่ได้ยากนี่หว่า นี่ครับผม ก็ไม่ได้ยากนี่หว่าเห็นปะ ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า โอเคเราอย่าพูดคำว่าง่ายครับผมเราพูดว่าก็แค่ไม่ได้ยากก็พอ มันได้ยินคำว่ายากเดี๋ยวมันก็แบบให้เราผ่านไป ถ้าเราพูดคำว่าง่ายครับผมเดี๋ยวมันจะไม่ให้เราผ่าน โอเค ใครจะไปรู้มันอาจจะแอบฟังอยู่ข้างบ้านผมก็ได้ โอเคมาต่อครับผมอันนี้มาถึงส่วนไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยผ่านแล้วโอ้โห โคตรง่ายครับผมด่านเอเลี่ยนเอเรียห้าสิบเอ็ด นี่ครับผมง่ายจัดมามาเดี๋ยวมาคุยกับตัวนี้ก่อนเอาไม่พูดเราเพื่อนเอานี่ไง yes we made it แล้วเย่เราทำได้แล้ว อะไรเนี่ยก้าวบนแผ่นดินอะไรสักอย่าง คือซับมันเร็วครับผมอ่านไม่ทัน โอเคนี่ jump pad speed pad มา โอเคครับผมผ่านแล้วก็สรุปง่ายนะครับผมด่านนี้ไม่มีอะไรยากอย่างที่ผมบอกแหละ โอเคแต่ว่าผมไปอุ้ยกระโดดสูงจัดแต่ว่าผมไปหัวร้อนกันมานิดนึง นะครับผมเพราะว่ามันเฮ้ยเพื่อน เอาดีๆ จะยืนนิ่งๆ เพราะผมไปหัวร้อนกับมันไง มันก็เลยดูเหมือนจะยากนะครับผม แต่จริงๆง่ายมากนะครับ ด่านนี้ก็ถือว่าเป็นด่านอีกด่านหนึ่งที่สวยอยู่นะ ก็เป็นด่านที่น่าเล่นอยู่ แต่ว่าที่ผมเล่นมานะครับ ผมให้ด่านเอาตัวรอดจากพีระมิดอะเป็นด่านที่สวยที่สุดละ คือมันน่าเล่นด้วยครับผม สวยแล้วก็น่าเล่นด้วยนะครับผม คือมีการต่อสู้ฟันดงฟันดาบด้วย คือเหน็บดาบไว้ที่หลังไง มันเท่ครับผม โอเคครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาตัวรอดจาก Area ห้าสิบเอ็ดนะครับ หรือว่าพื้นที่ของเอเลี่ยนนะ ก็ประมาณนี้เหมือนเดิมครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ เหมือนเดิม อย่าลืมนะครับผมไลค์ติดตามแล้วก็คอมเมนต์นะครับผม คอมเมนต์อะไรก็ได้นะ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับผมเหมือนเดิมครับผม โอเค ไปละเจอกันครับผม